มองกล้องหน่อยเต้
ครับสวัสดีครับ วันนี้อินเตอร์อโกเทคนะครับต่อเนื่องมาเลยนะครับจากแปลงของพี่แดงนะวันนี้มาถ่ายแปลงของป้าสมจิต
ป้าสมจิต
วันนี้เป็นไงครับวันนี้วันที่24นะครับ เดี๋ยวอีก2วันเนี่ยป้าสมจิตจะได้ตังค์แล้วใช่ไหม
ได้ค่ะ
ใช้ปุ๋ยนะครับ
ใช้ปุ๋ยมูลค้างคาว
อินทรีย์พันธุ์กับตัวโกดวันและโกดทูวันนี้เนี่ยใช้ในนาข้าวนะครับ
จ้ะ
วันนี้มาถ่ายแปลงนาข้าวของป้าสมจิตนะครับมาดูแปลงนาข้าวเนี่ย โอ้โหต้องบอกว่า งามมากๆแล้วก็ไม่มี เม็ดเขียวปะปนเลย สีเหลืองทองทั้งทุ่งเลยครับทุ่งนี้เนี่ยกี่ไร่ครับป้า
10 ไร่
10 ไร่นะเป็นไงครับพอใจไหม
พอใจค่ะ
แล้วเห็นได้ข่าวว่าป้าสมจิตไม่ต้องขายกับ
ไม่ต้องขายกับลูกค้าเลยไม่ต้องขายกับโรงสีเลยมีพวกมาจองข้าวปลูกไว้แล้วค่ะ
ลงสีใช่ไหม โอ้โหดีใจด้วยนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้ต้องบอกว่า
สุดยอดสุดยอด
ปีที่แล้วป้าสมจิตเนี่ย ได้ผลผลิตเท่าไหร่ครับตอนที่ใช้เคมี
ได้ ที่ใช้เคมี
ฮะ
ผลผลิตได้ ต่อไร่ไม่ถึงเล่มเลย
ไม่ถึงเล่มเลย ครับ
ไม่ถึง50 ถัง
อธิบายยังไงครับบางคนเขาไม่เข้าใจนี่ไม่ถึง50ถังใช่ไหม
ไม่ถึง50 ถัง
แต่ดูวันนี้เนี่ย
ดูวันนี้
น่าจะได้เท่าไหร่ครับป้าสมจิตฟันธงหน่อยสิ
ไล่ไม่ต่ำ100ขึ้น
ไร่หนึ่งไม่ต่ำ100 กว่าถัง
โอ้โหมั่นใจเลยนะ
มั่นใจ
แล้วเห็นบอกว่าขนาดแปลงนี้เนี่ย ช่วงที่แล้วติดแรงใช่ไหมฮะที่ป้าสมจิตบอก
ติดแรงติดแรง
แต่ว่าหลังจากใช้ปุ๋ยกับตัวโกดวันโกดทูไปแล้วเป็นไงครับป้าสมจิต
ดีขึ้นมากๆเลยประทับใจมากๆเลย
ครับแล้วเห็นบอกว่า แนะนำให้ลูกชายด้วยใช่ไหมฮะเล่าให้ฟังหน่อยเป็นไงฮะ
แนะ นำให้ลูกชาย ให้ยาก็ ให้ยาโค้ดวันโค้ดทูไปใช้
ครับ ครับ
คน
โคราช
โคราชน่ะเขาบอกว่าใช้ยาอะไรหูข้าวสวยจังเลย
โอ้โห
บอกว่าโค้ดวันโค้ดทู
ครับ
แม่เขาส่งมาจากนครสวรรค์ลูกชายว่างี้เลย
ฮะ
เขาก็เดี๋ยวจะใช้มั่งว่างั้น
ครับวันนี้เนี่ยผมต้องบอกว่าโอ้โหป้าข้าวของป้าสมจิตเนี่ยเมื่อกี้ผมว่ามือตบนะตบเลยตบโชว์เลยฮะตรงนี้ นะครับ
ไม่ร่วงเลย
ไม่ร่วง
ไม่มีร่วงเลยนะฮะเนี่ยเห็นไหมฮะ
ไม่ร่วงไม่ร่วง
ไม่ร่วงเลย
เห็นไหมฮะตั้งแต่ คอรวง ยันปลายรวง ไม่มีได้ไหมฮะ ถ้าปกตินะฮะถ้าใช้เป็นตัวเคมีเนี่ยร่วงกราวเลยใช่ไหมฮะ
ร่วงกาวเลย
นี่ไม่มีสักเม็ดเลยเห็นไหมฮะ แล้วอีก2วันเนี่ยต้องบอกว่าป้าสมจิตนี่ได้ตังค์แล้วนะได้ตังค์ใช้แล้ววันนี้เราก็ดีใจด้วยนะกับป้าสมจิตเนี่ยนะครับก็เดี๋ยวเห็นว่ามีแปลงมันอีกเนาะ
จะเกี่ยว จ้ะ
เดี๋ยวดูถ่
มีแปลงมันอีก
โอ้เดี๋ยวพาไปดูแปลงมันนะครับเดี๋ยวยังไงให้ป้าสมจิตฝากถึง
ายแปลงมัน
ผู้ชมหน่อยนะครับอยากจะให้ใช้ปุ๋ยตัวนี้ฮอร์โมนตัวนี้เนี่ยยังไงป้าสมจิตมั่นใจแค่ไหนครับวันนี้
จ้ะ ก็วันนี้ก็ ดูข้าวดูอะไรที่มาถ่ายวิดีโอนี่ก็ป้าก็มั่นใจของป้าแล้วนะ
ครับ
ก็อยากจะให้พี่น้องเนี่ย ช่วยใช้ปุ๋ย
ครับ
ใช้ยาโคตรวันโคตรทูปุ๋ยมูลค้างคาว
ครับ ฮะ
ให้ได้ใช้กันทุกคน เดี๋ยวป้าจะแนะนำให้
ครับ
แถบบ้านป้านี่ใช้ทุกคนเลยชัวร์ชัวร์
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับสำหรับตรงนี้นะ ในเรื่องของความเขียวนะครับไม่มีแล้วนะในเรื่องของรวงเนี่ยแต่ว่าในเรื่องของใบนี่นะฮะยังเขียวอยู่เห็นไหมฮะอีก2วันเนี่ยเราก็จะ เกี่ยวแล้วเนี่ยเห็นไหมฮะ ใบยังเขียวอยู่แต่รวงเหลืองทองเลยและที่สำคัญเนี่ยเม็ดไม่ร่วงด้วยตบแล้วก็เม็ดไม่ร่วงด้วยกี่ครั้งก็ไม่ร่วงเห็นไหมฮะขั้วเหนียวไม่ร่วงเปลือกบางนะฮะแล้วก็สีของรวงเนี่ยเหลืองทองทั้งหมดเลยนะครับวันนี้ดีใจกับป้าสมจิตด้วยนะครับแล้วก็วันนี้ยังไงนี่เดี๋ยวป้าสมจิตพาไปดูแปลงมันนะโอเค
ดูปลามันจ้ะ ดูแปลงมัน
งั้นเดี๋ยวไปกันนะครับขอบคุณมากครับ